น้องเล็กว่าไงคะง่วงนอนยัง โอ้นอนหนูง่วงนอนแล้วอ่ะกาปือแล้วหืม โอ้เล็ก ว่าไงคะ อืม ว่าไงคะโอ้ เจ้าเสือดำเออเสือดำปูม่าอืม อืมเด็กคนนี้เรียบร้อยที่สุดเลยค่ะ อืมไม่ค่อยซนเท่าไหร่ไม่เหมือนพวกพี่ซนมากเลย เรียบร้อยที่สุดเลย อืม อืม อืมอืม กินกุ้งขาวๆหนูไหม กุ้งขาวๆเนี่ยกุ้งขาวๆเนี่ย อืม มีสองตัวน่ะเล่น วิ่งเล่นได้จับกันอยู่ข้างล่าง ไงตัวนี้มันเข้าไปเล่นเลย น้องเล็กสุดไปเล่นเลย อืม ตอนนี้ครับตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้อืมน้องเล่นน่ารักที่สุดเลย เว้ย เดี๋ยวครับ